สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะ ตายายก็ เดินทางนะคะพเนจรนะคะไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ เราก็กำลังเดินทางไป หาจุดตั้งแคมป์นะคะนี่ ก็คุณพ่อสวัสดีทุกคนก่อนเร็ว
สวัสดีครับ ทุกทุกท่านทุกทุกคน
นี่นะคะ แล้วก็ส่วนน้องขันห้านะคะ เดี๋ยวคุณแม่ให้ดูน้องขันห้านะคะ ส่วนน้องขันห้านะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็ขึ้นลงนะคะ ตรงหน้ารถนะพอเบื่อแล้วก็ลงไปอยู่ใต้แบบนี้นะคะนี่ เมื่อกี้คุณแม่ให้กินนะคะ ขนม เขาเรียกว่าปลาใช่ไหมทาโร่เนาะ
ครับ
กินทาโร่อิ่มแล้วก็ นั่งชิลนะคะ นอนชิลตรงนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นเส้นทางนะคะที่ คุณพ่อคุณแม่นะคะกำลังจะเดินทางไปนะคะ ท่านผู้ชมเห็นภูเขาตรงนู้นไหมคะไกลๆตรงนู้นน่ะ เออ ตรงนู้นนะคะ น่าจะเป็นเป้าหมายของเราใช่ไหมพ่อ
น่าโน่นนะครับ แถวภูเขานั่นแหละครับ
อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่า คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ จะตั้งแคมป์กันตรงไหนนะจ๊ะ อันนี้ก็ให้ดูวิวแบบ ข้างทางนะคะ ในเส้นทางที่เราขับผ่านก่อนนะคะ โอ้ยอดเขาอยู่นู่นนะพ่อ
จะไปยอดเขาคุณ
เราจะไปยอดเขาเอเวอเรสต์เหรอ
<laughs>
ไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ชีวิตพเนจร ก็ เอา เขาเรียกว่าเอาเส้นทางเป็นจุดหมายเนาะ
ครับ
เจอที่ไหนที่มันเหมาะกับการแคมป์นะคะ ก็แคมป์เพราะว่ามันเป็น วิถีชีวิตของพเนจรเนาะ ใช่ไหมพ่อ
ครับผม
ซึ่งมันเป้าหมายมันก็ไม่สามารถฟิตได้นะคะ ว่าเออมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะคะจุด พักรถของเรานะคะ ทุกคน ก็จะเป็นเขาเรียกว่าข้างทางเนาะ
ครับ
แล้วก็มีคน มาจอดนอนตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เมาหรือเปล่า
เรา เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาพักรถตรงนี้ก่อน บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นป่านะคะ ต้องพักรถก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้องขันห้าไปขี้ไปเยี่ยวก่อนนะพ่อ
ครับ
ดู คงอยากจะลงไปแบบ ขี้เยี่ยวแล้วมั้ง พาพ่อไป
อืม
เครื่องเลยลงไปเลย เอาเดี๋ยวเอาน้องขันห้าไปด้วยพ่อ
ลงมาลูก
เอาลูกไป ไปที่พ่อเลย
มาพ่อ มา
อ่ะไป
ไม่หาป้าหาป้า
ไปเร็วไปเร็ว คุณแม่เปิดประตูก่อนนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวคุณแม่ลงไปข้างล่างนะคะ มาพ่อเอาน้องขันห้าลงมาเลยพ่อ
อืม
เอาลงมาก่อนเลย เออ อุ๊ยอุ๊ยระวัง
เขาลงเอง
อ๋อ โอเค ขันห้าลงมาเลยลูก
มา
แม่กับพ่อดูแล้วว่ามันปลอดภัยแล้ว
มา
ลงมา
ลงมาพ่ออยู่นี่
เออ
มาเลย ไม่มีอะไรลูก
มาเร็วลูกมาเร็ว กระโดดลงมาเลยลูก เขาใช้จมูกแบบคล้ายๆดมอ่ะพ่อ
อืม
อืม นี่ลงมาแล้วนะคะ
เขาไม่ไว้ใจอะไรง่ายๆหรอก
เออ เดี๋ยวให้คันห้านะคะ เดินสำรวจนะคะ แล้วก็ไปขี้ไปเยี่ยวก่อน แล้วก็ สักพักหนึ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเดินทางต่อนะคะ รถของเราก็จอดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จริงๆมันก็น่าแคมป์นะคะท่านผู้ชม
แบตโทรศัพท์ก็จะหมดก็มา
หรือว่าจะแคมป์ตรงนี้ดี
ไม่อะครับ
หืม จะเอาตรงนี้ไหม แคมป์ตรงนี้เลยไหม
แน่ใจเหรอ ต้องถามขันห้าก่อนสิ
<laughs>
หน้า นอนนี่ไหมลูก
relax แล้วพ่อ ขันห้าไป relax แล้ว เออ
ก็พอดีแบตจะหมดก็เลยชาร์จ
โอเค
เอาแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จ
นี่นะคะแถวนี้ก็จะเป็น ศาลเจ้าที่นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่รู้ว่าข้างบนที่มันมีบันไดขึ้นไป มันจะเป็นวัด เป็นวัดไหมพ่อ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูนะคะ โอเค เนี่ยแต่ให้ดูวิว ด้านข้างก่อนค่ะ ขับรถผ่านมานะคะ แล้วก็เจอนะคะ ก็เลยแวะนะคะ พักรถ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ บรรยากาศรอบๆ ขันห้าก็อยู่นู่นดำๆ ป่ะพ่อ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงบันไดหน่อยพ่อ หนูอยากรู้ว่าตรงนั้นมีอะไรพ่อ ล็อกรถก่อนเลย อืม พ่อ พ่อ ไปเลย ไปตามขันห้า นู่นๆ ขึ้นไปบนภูเขาแล้วเร็วๆ
เอา
เดินไวพ่อ เดินไว เออ เดินไวเลย นี่
มามานี่มา
อย่าให้เขาตื่น
มาพ่อเร็ว
ค่อยๆ เออ
มานี่
อืม ไม่ไม่ พ่อคอยดู พ่อไม่ต้องจับให้เขาดูว่า เดี๋ยวเขาจะขี้หรือว่าจะเยี่ยว
ไปไหน
เออ นี่ขันห้าก็เดินขึ้นมานะคะ บนภูเขานะคะ จริงๆตรงนี้มันคล้ายๆภูเขานะคะ
มันเป็นดอยเป็นภูเขานี่แหละ
เออเป็นดอยนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นข้างล่างแบบนี้ เห็นไหมคะ และทางที่คุณแม่เดินขึ้นมันก็จะเป็นเนินนะคะ เนิน ก็จริงมันก็คือภูเขานั่นแหละ รถก็จอดอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นก็จะมีศาลเจ้าที่ แล้วก็เมื่อกี้ก็มีคนนอนนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ดูแลขันห้าก่อน แล้วก็เสร็จแล้วจะพาทุกคนเดินขึ้นบันไดนะคะ อ่า ไปดูว่าข้างบนมีอะไรนะคะ คุณแม่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรข้างบน ตอนนี้ให้น้องขันห้าสำรวจก่อน อืม ผู้ชมดูป่าสิ เพราะว่ามีเห็ดไหม
ฝนไม่ตกก็ไม่มีละ
เดี๋ยวเขายังมีความสุขอยู่เลยให้เขาเดินแป๊บนึงก่อนพ่อ
ไปเดินข้างล่างไหมลูก
ให้เขาแบบมีความสุขก่อน
ไปละ
รู้ไหมว่าพ่อ
ไปละคนเมาไปละ
อืม พ่อรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะเสือเนี่ยมี เชื้อแล้วก็เผ่าพันธุ์มาเอ้ยไม่ใช่แมวเนี่ยมีมีเชื้อแล้วก็มีสายมาทางเสือนะ เข้าใจไหม
อืม
เออ
เขาคนสมัยก่อนเขาบอกว่าเป็นเป็นครูของเสือ
อ่าสัญชาตญาณสังเกตธรรมชาติของเขาสิเขาจะมี character คล้ายๆเสือ อ่ะโอเคพ่อไปเดี๋ยวเราจะไปสำรวจบันไดตรงนู้นเนาะ ไปเลย เดินนำไปตรงนู้นเลยค่ะ
จะไปกับพ่อหรือว่าจะอยู่หน้ารถ
อุ้มไปเลยค่ะพ่ออุ้มไปเลยเออ เขาจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรา
เหนื่อยนะเนี่ยสูงเหมือนกันนะเนี่ย นะ สูงเหมือนกันนะ
ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูอะไรข้างบนนะคะเพราะว่าเห็นว่ามันมีบันไดเนาะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้าน
เคลื่อนที่ Family on Tour
อ่านะคะวันนี้เราสองคนนะคะก็ได้เดินทางพเนจรนะคะ อ่าไปตามสถานที่ต่างๆนะคะซึ่งวันนี้เรายังไม่ได้จุดตั้งแคมป์นะคะแต่เพอ
ยังครับยังไม่ถึงเวลาครับ
อ่ะ แต่เผอิญนะคะว่าเรานะคะได้ขับรถผ่านเส้นทางนี้ก็เห็นว่าเออนะคะมันมีพื้นที่ว่างเปล่าก็กะว่าตอนแรกก็กะว่าจะแคมป์เนาะ
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเนาะว่าจะแคมป์หรือเปล่า
ไม่ได้ตัดสินใจครับ
แต่ว่าตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะขึ้นไปเที่ยวข้างบนก่อนเพราะว่าคุณแม่นะคะเห็นบันไดอยู่ตรงนี้อ่ะมา
ครับ อืมแม่เอาขันห้าไปด้วยดิ
เดี๋ยวก่อน ดูอยู่เออตรงนี้นะคะก็จะมีศาลนะคะต่างๆนะคะที่มีผู้คนนะคะเอามาตั้งเอาไว้เนาะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีคล้ายๆว่าศาลเนาะ
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นศาลอะไรโอเคก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยว ขอหนูนี่ก่อน อ่ะไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอ่าข้างบนกันนะคะมา อ่า แพนกล้องรอบๆด้วยค่ะ นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีบันไดเนาะ
ครับ
อ่าไป
ข้างกอไผ่นี่มีพระพุทธรูปด้วย
ใช่นะคะก็จะมีพระพุทธรูปพ่อพยายามแพนกล้องแบบรอบๆนะ
ครับ
เดี๋ยวหนูจะอุ้มขันห้า นะ เดี๋ยวหนูจะอุ้มขันห้าสลับกับการปล่อยเขาเดินเนาะเพราะว่าถ้าเราอุ้มเขาเขาจะมีการแบบ
ครับ ต่อต้านครับ
ขัดขืนเออต้องปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติด้วย
นั่นเห็นไหม เดินขึ้นด้วยนั่น โอ้โหเด็กดีจังเลยอะลูก
ไปลูกไป
เดินไปเลยไม่มีหมาลูก
เออ ด้านบนนะคะก็จะเป็นบันไดแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็รอบๆก็จะมีเป็นป่านะคะ
ดู ใช่ครับ
อ่า
นี่
นะคะธรรมชาติ มีเห็ดหรือเปล่าเออเดี๋ยวสักพักเราเดินดูสักนิดหนึ่งว่ามีอะไรทำไปทำกับข้าวเนาะ
โอ้โหมียุงกัดหน้าด้วยครับ
ตรงนี้นะคะก็จะมีคล้ายๆว่า
เทวดาครับ
อ่ารูปปั้นนะคะเทวดาที่อยู่เนาะ
ครับ
ตรงทางขึ้น
เห็นไหมเห็นขันห้าไหมฉลาดไหม
เออ
เดินขึ้นกับพ่อกับแม่เลยเนี่ย ดูดิ
ขันห้าก็ไม่ยอมแตกแถวนะ
ไม่ยอมแตกแถวเดินไปกับพ่อกับแม่
มาขันห้าตามมาลูก มาแม่เราอยู่ตรงนี้เรา เออ มา
ไป
เดี๋ยวพ่อเดินขึ้นมาเดี๋ยวเขาตามมา นะ
ขันห้าพ่อรออยู่เนี่ย
ตอนนี้นะคะคุณแม่นะคะต้องยืนรอน้องขันห้านะคะ
เร็วๆ
นู่นมาลูกมาขึ้นมา เออ
เร็วๆ พ่ออยู่นี่
มาแล้วลูกรออยู่เนี่ย สรุปแล้วข้างบนนะคะน่าจะเป็นอะไรสักอย่างเนาะ
ครับ
พ่อแพนกล้องแบบมุมมุมจากด้านบนสู่ด้านล่าง
นี่ครับต้นไม้ครับต้นไอ้ดอกไม้ครับ
เออมา
ดอก นี่ครับ มาแล้วครับลูกชายผม
ดูมุมข้างล่างรถของเราจอดอยู่นู่นนะคะท่านผู้ชม
ครับรถของผม อยู่ข้างล่างนู่นครับ
ไปขันห้ามาแล้วไป
เห็นไหม มาเร็วๆพ่อพ่ออยู่บนบนบนนี่เร็วลูก
ไปลูกไป
มาเก่งมาก มา
น่ารักจังเลยค่ะลูก
มาพ่อไม่อยากอุ้มละขึ้นมาเลย
หนูรู้แล้วว่าเมื่อกี้ทำไมขันห้าหยุดเหนื่อย
เหนื่อย
ขนาดเรายังเหนื่อยอะ
<laughs> ใช่ มาลูกมา <laughs> เร็ว
เดี๋ยวขึ้นไปนั่งสมาธิสักห้านาทีนะพ่อเนาะ
ครับ
ไป
มาลูกมา ดูดิครับดูดูขันห้าของพ่อครับ ฉลาดมากครับเดินขึ้นมาเองครับไม่ต้องอุ้มครับ
นี่ดูดูวิวด้านล่างนะคะ
ดูครับ
ข้างล่างก็จะเป็นถนนนะคะ
ครับ
ซึ่งมีรถวิ่งไปมาเนาะ
ครับ
โอเค
อืม นี่เก่งมากโอ้โห
ไปเลยลูกไป
เอาให้สุดลูกเอาให้สุด
อ่าโอเค นู่นพ่อ ยืนรอขันห้าก่อน
เหนื่อยเลยลูก ปะยุงน่ะยุงตอมลูกอ่ะ
เห็นต้นไม้
แม่ดูดิยุงตอมมันน่ะ
เออ เดี๋ยวไปอุ้มก่อน ย่นระยะทางขันห้าก่อน
ใช่
ไป
เขาเหนื่อย
ไปลูกไป
ตัวเล็กหัวใจเขาน้อยปอดเขาน้อย ค่อยๆ
ไม่เอาลูกไม่เอา ไปแล้ว
คืออะไรเนี่ยพ่อ
อ่ะ
ยังไม่รู้เลยเนี่ยมีแต่พญานาคอะแม่
ไม่เคยเดินมาไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวขึ้นไปเจริญอานาปานสติสักห้านาที
เหรอ รถเราไม่ได้ล็อกไม่เป็นไรเนาะ
ล็อกอยู่
ล็อกข้างหน้า
อืม
ข้างหน้าไม่เป็นไร พ่อกุญแจมาละ
ไม่เป็นไรก็ล็อกอยู่รถไม่ต้อง นี่นะคะในส่วนพ่อเดินพ่อถอยไปนิดหนึ่ง
โอ้ โอ้ มีพญานาคเต็มเลยครับ
ก็
ผมคืออะไรเนี่ย
ในส่วนของนะคะอันนี้ก็คือเราขึ้นมาในจุดของ สถานที่ที่เกือบจะถึงสถานที่แล้วเนาะ
ครับ
ก็นี่ก็คือเหมือนทางเข้านะคะก็จะมี
ใช่ครับ
พญานาคนะคะ อ่ะ
อ่ะฮะ
เป็นรูปปั้นพญานาคนะคะอยู่แถวๆนี้นะคะ
ครับ คืออะไรก็ยังไม่รู้
ก็ คิดว่าสัมผัสได้จากบางอย่างนะคะเพราะว่าคุณแม่นะคะขึ้นมาก็ สัมผัสได้ถึงพลังงานเล็กๆบางอย่างนะคะ อ่านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไป ดูในส่วนของจุดของด้านในเนาะ
ครับ โอ้โหแต่ยุงนะแม่ยุงลายเยอะ
ในโลกนี้นะคะไม่มีอะไรบังเอิญนะคะท่านผู้ชมนะคะเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีเพราะไม่มีสิ่งนี้นะคะสิ่งนี้จึงไม่มีนะคะ พันห้าก็นำไปละไป
โอ้โหเก่งมากเลย สุดยอดอะลูกขันห้า
สถานที่ตรงนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีคนมาเนาะ
ใช่ครับคืออะไรพวกเขาก็ไม่รู้เนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
สาธุ
ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นองค์พระนะคะที่เป็นเหมือนพระประธานนะคะเป็น
ครับ
เอ่อ เป็นเขาเรียกว่าพระประธานขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตกราบไหว้นิดนึงเนาะอ่าก็พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามินะคะนี่นะคะก็แล้วก็ในส่วนของข้างบนเป็นอะไรไม่รู้ไปไปให้สุดพ่อ
โอ้โหแต่แม่แม่ยุงลายเยอะมากเลย
รู้อยู่ ไป
เรา ขนาดขันห้ามันยังตอมเลยลูกมา
มาเร็วขันห้ามา พออยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่าขันห้ามา
เพราะว่า เรานั่งสมาธิไหวไหมเนี่ย
ได้ห้านาทีไปขันห้า ไปลุกมา
เราจะไม่ไหว
ก็รู้สึกว่า สถานที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าไม่ค่อยมีคนมานะคะดูสังเกตจากความไม่เรียบร้อยต่างๆเนาะก็จะมีต้นไม้แบบขึ้นแบบรกมากแล้วก็พื้นก็ไม่ได้สะอาดเนาะ
ครับ ครับ
อ่า ถ้ามีโอกาสนะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวจะมากวาดทำความสะอาดเนาะ
ครับ
แล้วก็อาจจะใช้ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่พิจารณาเนาะถ้ามีโอกาสได้มา
ครับ
นั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ ไป
ไปลูกไป
มาแล้ว
แม่ไม่ต้องจับเขาเขาฉลาดจะตาย
นี่ก็เป็นทางขึ้นพ่ออย่าเพิ่งตามขึ้นมานะคะให้สุดในสถานที่ตรงนี้ก็จะมีนะคะ
อ๋อ
รูปปั้นนะคะเทวดาต่างๆนะคะอ่า อยู่ด้านข้างนะคะทางขึ้นเนาะ แล้วก็ขึ้นมาจนสุดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคล้ายๆว่าอิฐเก่านะคะ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่เห็นมุมกว้างกว้าง
เป็นน้ำบ่ออะไร
ตรงนี้น่าจะเป็น อิฐนะคะแต่ว่าไม่ใช่เก่านะคะเป็นการก่อสร้างใหม่นะคะก็มีทั้งหมดนะคะ หนึ่งสองสามสี่สี่ฐานด้วยกันนะคะก็ไม่รู้ว่าเป็น เขาสร้างมาเป็นแท้งน้ำหรือว่าเป็นอะไรเนาะอ่า มาถอดรองเท้าตรงนี้ค่ะ
ถอดเลย
ระวังลื่นนะมีตะไคร่ นะคะ
เก่ามากดู
ใช่
มีตะไคร่ด้วย
จริงๆน่าจะมีส่วนของข้างบนตรงนู้นด้วยนะคะ
มอสมอส มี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 เจดีย์สถูปด้วย
อ๋อเป็นวัด เออ
ข้างบน นู่นเห็นเหลืองๆอลามเนาะคล้ายๆสถูปอะแม่
นี่นะคะก็ ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีคล้ายๆว่าเสาเนาะ
ครับ
ทำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าก็จะเขียนไว้ ต่างๆนะคะก็จะเป็น
ศีลบารมี
อ่า
อะไรนะ
ปัญญาบารมีวิริยะบารมีนะคะขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอะไรต่างๆแล้วก็ตัวหนังสือบางอันก็ถูกลบเลือนไปแล้วนะคะ
อ๋อ
โอเค ก็ เรานะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ จะสี่โมงเย็นแล้วนะคะ
ครับ
เราก็ คิดว่าไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเนาะ
แม่แม่แม่
แต่ถ้ามีโอกาสนะคะคลิปหน้านะคะเราเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ตัวของคุณแม่คุณพ่อจะขึ้นไปข้างบนเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสได้ผ่านมาอีกสักครั้งหนึ่งก็จะได้แวะขึ้นไปข้างบนให้สุดเนาะ อ่าแต่ก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น รอบๆนะคะก็จะมีเสาต่างๆเนาะ
ครับ
แล้วก็ด้านข้างตรงนู้นพอแผนกล้องได้ไหม
ครับได้
ตรงนู้นก็จะเป็นทางบันไดขึ้นไปนะคะ
ใช่ครับ
คิดว่าข้างบนก็จะเป็นวัดหรือว่าเป็นสถูปอะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่างฮะ
อ่านะคะเพราะว่ามันมี บันไดขึ้นไปเนาะอ่า
วันนี้นั่งน่าจะนั่งไม่ได้มันยุงเกิน
ใช่เดี๋ยวพ่อไม่นั่งไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูขอนั่งเจริญอานาปานสติเนี่ยห้านาทีเพราะว่าอาจจะ
ครับ
สร้างเหตุปัจจัยที่นี่เนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เขาเขาเรียกว่าคล้ายๆว่าเขียนว่าพ่อปู่พญา พญาอะไรเนี่ย
พญาผาบจุมปู
อ่านะคะก็แล้ว
พ่อปู่แสนคำแสบ
อ่าแล้วก็จะมีนะคะองค์พระนะคะที่เป็นเขาเรียกว่าองค์พระของ
ครับ
สัญลักษณ์ของเอ่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะตั้งอยู่ตรงนี้ไว้ให้ผู้คนกราบไหว้นะคะ
ใช่ครับ
เนาะก็มันรกหน่อยเดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำความสะอาดเนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตนั่งตรงนี้นะคะเพื่อเป็นการนั่งสมาธิสักห้านาทีนะคะ เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวให้ดูข้างล่างนิดนึงนิดนึง พอมาดูใกล้ๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนะคะไปตรงนี้น่าจะเคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเก่าเนาะ เออ
มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะ
เออมา แล้วก็ทางเดินตรงนี้มา นี่นะคะน้องขันห้ายังนี่
นั่นไง
เออคือจะบอกว่าทุกคนน้องขันห้านะคะเราไม่ได้ทิ้งระยะห่างสายตานะคะน้องขันห้าจะอยู่ในระยะสายตาของคุณพ่อกับคุณแม่ตลอดนะคะอืมมาตามมา ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะเป็นป่านะคะอืม มาพ่อมาเรื่อยๆนี่ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าพญานาคเนาะ
ครับ
รูปปั้นพญานาคต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นป่า ก็ถือว่าสดชื่นเนาะ
ครับ
สดชื่นแล้วก็เงียบสงบสำหรับ
ใช่ครับ
สายปฏิบัตินะคะ ที่ชอบนั่งสมาธิใดๆอะไรเงี้ยก็สามารถ
มีโอกาสจะขึ้นไปข้างบนให้
สามารถมาใช้สถานที่ตรงนี้นะคะ เจริญสมาธิได้นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเนาะ ทางขึ้นเห็นไหมคะ นี่
ครับ
จนสุดนู่นเนาะแต่วันนี้มันมืดค่ำ
ครับ
ก็
เดี๋ยวจะไม่ทันนะแม่
ใช่เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อไปอีกนะคะโอเค
ใช่ครับ
มาต่อไปตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นอ๋อ
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพิจารณาก่อนพ่อไปยืนตรงนู้น
หืม
ตรงนี้นะคะ เข้าใจละก็คือมีความรู้สึกตั้งแต่ด้านล่างนะคะอันนี้ก็คือเป็นการ เอ่อเขาเรียกว่า สัมผัสบางอย่างนะคะก็คืออาจจะเป็นความรู้สึกที่พิเศษบางอย่างเนาะ ก็คือตรงนี้น่าจะเคยเป็น สถูปหรือว่าอะไรที่เป็นแบบโบราณโบราณเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
พอดูจาก
พอมีอิฐเก่า
พอดูจาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอิฐเก่า
ใช่ครับ
นะคะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคุณแม่ขอแผ่เมตตาแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋ออย่าเพิ่งแผ่เพราะว่าเดี๋ยวไปนั่งสมาธิแล้วก็ค่อยแผ่ก็ได้ นะคะไป นี่นะคะก็เป็นแบบซากปูนเนาะเศษเศษปูน
ซากอิฐซากอิฐ
เออซากอิฐปลักหักพังสมัยเก่าๆอะไรเงี้ยอืม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตรงนี้เคยมีประวัติอะไรเนาะก็ไม่ได้เขียนเอาไว้เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปหาข้อมูลเอา
อืม
ทีหลังก็ได้
นู่นแม่ตามมานู่นละนั่น
เออ
นั่น พ่อเดินแม่เดินไปไหนก็ตามตูดนะ
เออ
มาทางนี้ลูกไม่ต้องขึ้นไปละ
จริงๆเดี๋ยวบางวันเดี๋ยวเราจะหาโอกาสมาทั้งวันเนาะ
มาทำความสะอาด
เอาลูกมาด้วยมาทำความสะอาดเนาะ
อืม ครับ โอ้โห ยุงลายนะแม่เนอะ
เดี๋ยวขอพ่ออย่าลืมขันห้านะ
ครับ
ขันห้าเดินตามมานู่น เดี๋ยวขอหนูนั่งแบบเจริญอานาปานสติสักห้านาทีก่อน เดี๋ยว พ่อปิดกล้องไปเลยก็ได้ ก็นะคะได้เจริญอานาปานสติเสร็จแล้วนะคะน้องขันห้าก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะไป แผ่เมตตาตรงนู้นสักนิดหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางลงไปเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ เพราะเราต้องไปแล้วเดี๋ยวค่ำ
ใช่ขันห้าก็นั่งเฝ้าแม่อยู่
อืมเฝ้าแม่เฝ้าพ่อดู อยู่ตรงนั้นก่อนนะลูก
โอเคนะคะ แล้วก็ได้นะคะ แผ่เมตตานะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเนาะโอเค
ครับ อุ้มขันห้าเลยแม่
ไป
มาลูกมา เดินเดี๋ยวมันช้าเดี๋ยวมันค่ำไปแล้วลูก
อ่า นะ ไป เดี๋ยวพ่อได้กราบพระตรงนี้
กราบแล้วครับ กราบพระก่อนลูก เร็ว ขันห้ากราบพระก่อนลูกไป
อ่ะไปขันห้า สาธุก่อนลูกไป สาธุ
อืมสาธุก่อนนะลูกนะ
ลูกสาธุ สาธุ สาธุพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สาธุไป เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วนะ
ให้แม่อุ้มไป
นะคะ
ยุงกัด
นะคะทุกท่านผู้ชมนะคะเราเดี๋ยวเราก็พ่อจะเดินตรงตะไคร่น้ำ
ครับไม่เป็นไรครับ
โอเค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 ไป แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างนะคะอ้าว
ครับ
อย่าสนุกอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปจับมันอยู่ไป
ไม่ไปเอาเข้ามาสิ
สัญชาตญาณของไปเลยพ่อตามขันห้าเลยพ่อไวกว่าหนู <laughs> นี่นะคะเราก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ ไปเร็วพ่อมาอุ้มไปเลย
มา
อ่ะถ้ารอเดี๋ยวมันช้านะ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆ
ไป มานี่มา มาเร็ว เดี๋ยวพ่อกินเดี๋ยวพ่อให้กินอันนี้นะ
เออ
บ้านลายโจรนะ
<laughs>
ผมนะ
อ่าโอเค นะคะก็ตอนขึ้นอ่ะมันลำบากหน่อยนะคะมันเหนื่อย <laughs> แต่ตอนลงนี่คือแบบ อย่างเร็วเลยนะคะ ต้องค่อยๆนะคะเพราะว่ามันมีตะไคร่นี่ นี่ก็ นะคะบรรยากาศ ด้านบนนะคะอีกรอบหนึ่ง ให้ทุกคนดูไป ตะไคร่น้ำต้องระวังลื่น พ่อระวังเดินตะไคร่น้ำพ่อ
เออจะเดินเองมัน
สถานที่ตรงนี้นะคะก็เงียบสงบนะคะเพราะว่า แวดล้อมด้วยป่านะคะแล้วก็พื้นที่ก็เป็นคล้ายๆภูเขานะคะ
ไปไหนอีกอะ เดี๋ยวมันสายอ่ะลูก ผมขึ้นต้นไม้เพื่อ
ขันห้าก็จะขึ้นต้นไม้อย่างเดียวเลย
ขึ้นต้นไม้
ตามคุณพ่อลงไปนะคะ
พ่อจะพา
บรรยากาศนะคะ ถอยหลัง
เราไม่กวาดมากวาดกวาดความสะอาดเนี่ยใช่ไหม
ไปลงไปเลยพ่อ อืม รถของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จอดอยู่ตรงนู้นนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้า ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะมาแวะแคมป์นะคะ ตั้งแคมป์ตรงนี้สักคืนหนึ่งนะคะ พ่อก็อยู่นู่นแล้ว นี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะคะ ด้านข้างก็จะมีเขาเรียกว่า คนก็จะเอาศาลต่างๆนะคะมา อันนี้เป็นศาลใหญ่นะคะ ที่มีคนมาสร้างไว้นะคะ ส่วนศาลเล็กๆนะคะ ใหญ่ๆที่ทุกคนเห็นตรงที่คุณแม่ถ่ายให้ดูตอนขึ้นมาน่ะ คือจะมีคนนะคะ ก็เอามา ทิ้งหรือเอามาวางไว้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ที่นี่ก็เงียบสงบเหมาะกับการตั้งแคมป์เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะลงไปข้างล่างนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ ลงมาจากด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินเที่ยวชมนะคะในส่วนของด้านหน้า แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อเนาะ
ครับ
อ่ะตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็เอาน้องขันห้านะคะ ไปไว้ในรถเรียบร้อย
ครับ
โอเคไป ก็ใครที่ขับรถผ่านเส้นทางนี้ก็จะบีบแตรเนาะปิ้ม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 อะไรเงี้ย
ใช่
ดูศาลเยอะแยะเลย
อะไร
พ่อต้องเงยดูเดี๋ยวตาลตกสิ
ไม่มีลูก
ตรงนี้นะคะพ่อดูมุมกว้างๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลานนะคะเรียบๆนะคะลานปูนเรียบๆนะคะ
ครับ
ก็อย่างที่เห็นเนาะว่าบางทีก็จะมีคนมานอนเนาะ ตรงนี้นะคะ กลางวันบางทีก็อาจจะมีคนมาอยู่เนาะ
ครับ
หรือไม่ก็กลางคืนอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
นี่นะคะ บริเวณรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นถนนเห็นไหมคะก็จะมีรถนะคะบีบแตรปิ๊บๆนะคะ นี่นะคะก็จะมีศาลนะคะเพราะอยู่มุมห่างๆหน่อยเออ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมีมีศาลนะคะมีศาลมีศาลที่อ่าเป็นศาล อ่า ที่มีอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
มีนานแค่ไหนนะคะตรงตรงนี้คุณแม่กับคุณพ่อก็ไม่รู้นะคะ
ก็ไม่รู้แน่นอน
ก็คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะบีบแตรปิ้นๆเนาะ
ใช่ครับ
โอเคก็จะประมาณนี้พ่อแพนให้ดูตรงศาลหน่อยเออนะคะข้างบนนะคะก็จะเป็นศาลเก่าแก่เหมือนกันเนาะ
เก่าแก่ครับ นะครับ ข้างบนนะครับ สามสี่หลังนะครับ เหมือนบ้านจริงๆเลยนะครับ นี่ฮะ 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 เป็นหอนะครับ
ก็จะมีศาลเจ้าที่เนาะ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็บรรยากาศมันก็โดยรวมก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่รถเพื่อที่จะเดินทางต่อปะพ่อปะ
ครับ ครับ ไป Let's go.
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการเดินทางนะคะที่ ผ่านเส้นทางนะคะสถานที่สถานที่หนึ่งนะคะก็ แล้วก็เราก็หยุดพักรถเนาะแล้วก็มีโอกาสนะคะได้พาท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ตัวของคุณพ่อคุณแม่เองเดินเที่ยวชมบรรยากาศนะคะ
ใช่ครับ
ในสถานที่ตรงนี้นะคะก็
เราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
อ่าก็มีโอกาสได้สร้างเหตุปัจจัยที่นี่นะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปอีกนะคะส่วนเราจะไปแคมป์ที่ไหนนั้นก็ติดตามกันคลิปนี้หน้าเนาะ
ครับผม
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครอยากจะคุยอะไรนะคะสอบถามอะไรหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นแนะนำใดๆนะคะก็สามารถคอมเมนต์นะคะใต้คลิปได้เลยนะคะอ่าคลิปนี้บ๊ายบายค่ะทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะเมื่อกี้รถผ่านก็บีบแตร
บ๊ายบายครับ ใช่ครับ
เนาะเพราะว่าเขาผ่านเส้นทางนี้ตรงโค้งตรงนี้นะคะที่มีศาลเนี่ยเขาก็จะบีบแตรนะคะทุกคนก็ได้ยินเนาะโอเคบ๊ายบายค่ะดูแลตัวเองด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ไปเลยพ่อ ออกรถเลยจ้า โอเคค่ะท่านผู้ชม